สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่ฟอร์ดคลองหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สต็อกฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงนะคะ เรามาดูกันนะคะวันนี้เราจะมีรุ่นอะไรมาให้รีวิวอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็น Next Gen Everest นะคะ สองจุดศูนย์ ตัวรุ่นพิเศษนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีที่ยอดนิยมเลย ตัวสีขาวมุกเนาะ ราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน นะคะ ราคาตัวนี้นะคะ เพิ่มตรงที่สีขาวมุกเนี่ย หมื่นสองพัน นะคะ แล้วก็มีตัวสีส้มที่ราคาเพิ่ม หมื่นสองพัน นะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัว Everest Sport เนี่ย ตัวปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยค่ะ ตัว Next Gen แตกต่างกับตัวเก่ายังไงนะคะ มาดูตั้งแต่กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลายแบบนี้เลย กระจังหน้าสีดำเงานะคะ แบบนี้เลย แล้วก็โลโก้ Ford นะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ตัวใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นสีดำด้วยนะคะ ดุดันมากค่ะ แล้วก็มาดูที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะมีเอคริลิก ตัวอะคริลิกที่ว่า เอเวอเรสต์นะคะ ตัวสีดำแบบนี้เลย มาพร้อมไฟโคมใหม่นะคะ ตัวนี้เป็น multi reflector นะคะ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เป็นไฟ daytime นะคะ วิ่งกลางวันนะคะ ตัว C ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ แอล อี ดี นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลย ด้านล่างนะคะ ชายด้านล่างของกันชนหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ สัญลักษณ์ของตัวสปอร์ตนะคะ ค่อนข้างแบบดูง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวจมูกด้านข้างนะคะ เป็นเทอร์โบนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์นะ เทอร์โบเดี่ยวนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีซุ้มล้อด้านข้างนะคะ เข้ากับตัวสีรถนะคะ ตัวนี้ สาม นิ้วนะคะ พร้อมล้อแม็กนะคะ พร้อมยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางของกู๊ดเยียร์นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองห้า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  อาร์ ยี่สิบ เลยนะคะ ตัวนี้ได้มาค่อนข้างคุ้ม พอมาดูด้านกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างสีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างของตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะมีอะคริลิกตัวสปอร์ตอยู่ด้านข้างแบบนี้เลย พร้อมมือจับประตูนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ keyless นะคะ เปิดมาพอมาดูด้านในของตัวสปอร์ตกันนะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ ก็ระบบการเปิดประตูก็ค่อนข้างง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นพับกระจกมองข้างด้านซ้ายขวานะคะ push start นะคะ ตัวนี้ระบบไฟออโต้นะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ มีแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะคะ Wireless Charger นะคะ ชาร์จแบตได้นะคะ ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะคะ ตัวนี้ ระบบเกียร์ของเรานะคะ เป็น หก สปีดนะคะ ค่ะ มาดูที่ชายบันไดนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยใหญ่ ป้องกันการลื่นด้วยเวลาขึ้นนะคะ ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใส่แหลกหลังคาได้ด้วยเนอะ เป็นบันได เป็นราวหลังคานะคะ สีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ แบบนี้เลย พอมาดูด้านท้ายกันนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายก็จะเป็นตัว Next Gen เลยนะคะ สวยดุดัน เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัว C นะคะ ตัวนี้แบบใหม่นะคะ แล้วก็มีอะคริลิกของตัว Everest อยู่ด้านท้ายนะคะ คาดยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยนะคะ ยังไม่หมดก็มีอะคริลิกบ่งบอกของความเป็นสปอร์ตของตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเราก็เป็นสีดำแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ทั้งหมดสี่จุดพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีใช้เท้าเตะเปิดปิดได้นะคะ ต้องมีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ ด้านท้ายนะคะเบาะแถวสาม เวลาพับและค่อนข้างกว้างมากเลย ตัวนี้เป็นใช้มือนะคะ ใช้มือพับลงนะคะ สะดวกสบายนะคะ ตัวนี้ค่ะ ฝาท้ายของเรานะคะ ก็เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ก็ลี่ก็อยากจะมาบอกว่ารุ่น Everest Next Gen ตัวสปอร์ตเนี่ยนะคะ ของเรามีจำหน่ายแล้วลูกค้าสามารถมาทำเรื่องจองจัดไฟแนนซ์นะคะ รอคิวได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นแบบไหนบ้าง อยากให้ลูกค้ามาสัมผัสที่ Ford รุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงนะคะ ลี่ฝากเพจนะคะ เชอรี่ฟอร์ดคลองหลวงเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม หก สี่ ห้า สี่ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเชอรี่ฟอร์ดคลองหลวง YouTube Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เรามาจบคลิปรีวิวของ Next Gen Everest ตัวสปอร์ตเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ วันนี้รี่ขอลาคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ